ก็เป็นโซนใหม่ครับผมซึ่งมีร้านอาหารแบบหลายร้านมากๆครับผมซึ่งบางร้านก็เป็นร้านมิชลินครับผมส่วนร้านที่ผมไปมาเป็นร้านกุ้งทองฮะก็อยากจะฝากร้านด้วยก็รู้สึกว่าเป็นร้านที่อร่อยมากๆครับผมเขามีสโลแกนที่แบบว่าความสุขคือการกินนะครับผมใช่
อืม มีเมนูไหนเป็นพิเศษไหมคะเมื่อกี้ชิมไปหลายอันอยู่
ตอนนี้กินติดปากมั้งฮะ ล่าเมื่อกี้ก่อนที่ลุกมากินสตอผัดกะปิกุ้ง
อืม
ใช่ครับ
อ่ะ
เวลากินแล้วนึกถึงใครไหมคะ
เมื่อกี้ก็นึกถึงแต่ไม่ได้พูดถึงไง
อ่า
ใช่เรื่องกินต้องให้หนูครับผมบอกเลย
หนูจะชอบมากเดี๋ยวต้องพาหนูมากินไหม
อร่อยมาก
ต้องพาหนูมากินโซนนี้ไหมคะเพราะว่ามีหลากหลายร้านเลย
อะไรนะครับ ถ้าพาหนูมากินต้องไปกินทุกร้านผมว่า
ไหวไหมคะไหวไหม
ไหวไหม
สู้ไหม
ถ้าหนูกินไหวไหมแต่เฮียไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นไงใช่
อ่า
นี่กลับมาจากเกาหลีรู้สึกว่า ต้องคุมอาหารแล้วเพราะว่าแก้มออก
อืม
แก้มใครคะแก้ม
ทั้งคู่ฮะทั้งคู่
งั้น
คือแสดงว่าที่เกาหลีก็คือกินกันเยอะมาก
กินกันเยอะมาก
กินเยอะมากกินทุกอย่างกินโอ้โหปิ้งย่างกินทุกอย่างเลยครับผม
เหมือนไปทำ mission เรื่องการกินด้วยได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อะไรนะครับ
ไปทำ mission เรื่องการกินด้วย
ทุกครั้งที่ไปก็กินหนักอย่างนี้ตลอดเลยฮะแล้วก็มัน ไม่มีอะไรเราต้องกินอ่ะถ้าเราไม่กินเราก็ไม่มีความสุข ความสุขคือการกิน
วันหนึงกินกี่มื้อคะพี่ซี
วันหนึ่งกินจริงๆมื้อค่ำมีสองมื้อ
มื้อไม่สองมื้อ
มื้อค่ำเสร็จแล้วมื้อดึกอีก
อืม
ฮะ
Enjoy อะไรสุดคะที่เกาหลี
enjoy และสุดรู้สึกว่าหิมะครับพอรู้สึกว่าเพิ่งเคยเห็นหิมะตกแบบครั้งแรกแบบจริงจังมากนะ
อืม
อุ้ยได้เต้น First Snow กันไหม
First Snow ไม่ได้เต้นครับไม่ได้เต้น
ต้องจัดแล้วนะเดี๋ยวจะได้ทุกคนรอดู
<laughs> เพลงยังไงที่อันนี้เหรอใช่ไหมอ๋อเคยเต้นแล้วเคยเต้นแล้ว
อ่าเต้นหรือยังเอาเต้นแล้ว
เดี๋ยวได้แล้ว
เอาชื่อเพลงว่า First Snow นะ
อ่าพี่ซีคะแล้วอ๋ออยากให้ฝากไปเบอร์ก่อนเนาะ
ครับผมก็ฝาก Flavor Lab ด้วยนะครับผมมีร้านอาหารหลากหลายร้านเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนได้มาลองทานกินนะครับผมร้านกุ้งทองอร่อยมากครับบอกเลยว่าคุณภาพเนี่ยดีมากๆแล้วก็สิ่งที่สำคัญเรารู้สึกว่าเราอินตรงที่เขาแบบว่าพิถีพิถันในการแบบว่าจานต่อจานต้องปรุงแบบว่าตำสดแต่ละจานนะครับผม ถึงจะช้าแต่อร่อยแน่นอน
พี่ซีคะล่าสุดไปออกรายการ Club Friday มาแต่ว่ามีบางช่วงที่เราแบบอยากออกจากวงการอะไรเงี้ยคนก็เข้ามาให้กำลังใจเยอะ
อ๋อครับผม <laughs> นี่ก็ยังอยู่นี่ไง <laughs> ไม่มันไม่
เออแล้วตอนนั้นมันคือ
ได้แบบว่า message อันอาจจะแบบยิ่งใหญ่เราต้องรอดูว่าเป็นยังไงมันไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น มันก็มีบ้างครับผมใช่
จริงๆตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่ซีเหมือนแบบ
ใช่
รอดูที่รายการฮะครับ
มีกระแส
Friday มันมีหลากหลายแบบอารมณ์มากก็ไหลตามถามพี่ชอบได้พี่ชอบ
อืม
แต่ตอนนี้เรา happy มากแล้ว
เฮ้ยตอนนี้ happy happy มากๆครับผม สมัยนั้นโอ้โหนานมากแล้วฮะเราก็มีภูมิคุ้มกันมากขึ้น
อืมอะ อะไรมันทำให้เราก้าวข้ามผ่านความรู้สึกนะตอนนั้นมาได้คะพี่ซี
โอ้ยหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างหนูเองหรือว่าแฟนคลับเองครับผมแล้วตัวเราเองด้วยครับผมเราไม่ได้เป็นคนเก่งรอบด้านแต่เราพยายามที่จะพัฒนาตัวเองในส่วนที่ เราอาจจะไม่ถนัดแต่เราก็ทำเต็มที่อะไรเงี้ย
ถ้าพูดแบบนี้แสดงว่าเรานอยพวกคำคอมเมนต์คำสบอะไรอย่างงี้แน่เลย
มีมากตอนนี้ไม่เท่าไหร่ครับผมอะไรที่รู้สึกว่าอะไรที่ไม่ใช่เราทำหรือเราผิดเราก็อย่าไปให้ค่ามันอย่างที่บอกทุกคนไป
พอย้อนกลับไปดูแล้วแบบคิดว่าเราเก่งขึ้นไหมพี่ซีแบบ
ย้อนกลับไปดู
ทุกวันนี้เราก็เป็นนักร้องคนหนึ่งด้วยนะ
ผมโดนแฟนๆด่าว่า ภูมิใจในตัวเองด้วยผมว่าภูมิใจแล้วครับผมย้อนกลับไปดูก็รู้สึกว่าเราก็ผ่านอะไรหลายอย่างมากขึ้น
เราเติบโตมากน้อยแค่ไหนคะจากวันนั้นถึงวันนี้
จากเด็กแล้วตอนนี้น่าจะแก่แล้ว
ผ่านมาหลายปีแล้วเนาะ
ฮะ
ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว
ผ่านมาหลายทีไหมก็คิดว่าหลายทีไหมทุกคน
หลายปี
หลายปี
หมายถึงว่าอายุ
นะตอนนั้น
ก็จากตอนนั้น
นะตอนนั้นก็มีหลายเรื่องครับผมก็เรียนรู้กันไปอย่างที่บอกเราก็ไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนที่ perfect หรือว่าเป็นคนที่ดี เราก็ปรับเปลี่ยนตามแบบว่าในสิ่งที่คนเป็นหรือว่าในสิ่งที่คนทำครับผม
แต่ทุกวันนี้เราก็ happy กับวงการบันเทิง
happy มากครับรู้สึกว่า เริ่มเล่นในหลายเรื่องขึ้นไปอ่ะรู้สึกว่าไม่อยากเล่น character แบบซ้ำอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอันนั้นมันการบ้านยากสำหรับเรามากอย่างล่าสุดที่ เล่นซอมบี้มาเงี้ยแบบ ไปยังไงให้แบบว่าไม่ซ้ำตัวละครไม่ซ้ำอะไรเงี้ย
ใครเป็นซอมบี้นี่คือพูดนี่ spoil แล้วนะ
ฮะ ผมไม่ได้ไปแอบเปิดกล้องแล้วที่จริงครับมันยังไม่มีการถ่ายแต่แอบเปิดกล้องเลยฮะ อยากจะบอกว่าพี่ปอพี่เวียคือแบบว่า สุดยอดมากผมชอบพี่เขาสองคนมาก
ซีต้องฟิตหนักขนาดไหนเพราะว่าเรื่องนี้ต้องวิ่งเยอะใช่ไหม
ผมดีใจมากเลยฮะทุกครั้งที่เวิร์กช็อปมันจะมีการเขาเรียกว่า exercise การ movement ร่างกายมันคือการออกกำลังกายถ้าเรา
อืม
movement ร่างกายเยอะมันก็คือการเผาผลาญแคลอรี่ อย่างเช่นถ้าวิ่งในซอมบี้ก็คือการออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ใช่ครับ
แล้วนุนิวยอมวิ่งไหมคะ
ถ้าหนูไม่ยอมหนูก็ตายอะ
<laughs> ก็ต้องวิ่ง
ถ้าเล่นเป็นซอมบี้ยากกว่าครับผมใช่
เมื่อกี้บอกว่านอกจากแบบเหมือนตัวเราความแบบว่าที่ผ่านมาด้วยอะไรเงี้ยก็มีที่บอกว่านุนิวด้วยที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยู่วงการนี้แล้ว happy
ครับ
อ่ะยังอะไรบ้างเอ่ย
ครับ
ยังไงบ้างเอ่ยสิ่งที่น้องที่ทำให้เราเป็นแบบ
ยังไงบ้าง ง่ายๆเลยครับเห็นหนูยังอายุ21แล้วอายุเราตอนนี้แล้วหนูยังอดทนได้ตั้งใจทำงานได้แล้วมีความแบบตั้งใจแล้วไม่บ่นผมว่าบ่นเยอะกว่าหนูด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็ เป็นแรงใจที่ดีเหมือนกันที่เรารู้สึกว่าสู้ไปด้วยกันหนูอะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างมากแล้วก็รู้สึกว่าในวันหนึ่งถ้าไม่ได้อยู่เบื้องหน้าเราก็คอย support เสมออะไรเงี้ยเพราะว่าหนูไปได้ไกลวงการเพลงมากครับผม
เหมือนเราท้อ
รอดูเลยว่าคอนเสิร์ตหนูปีหน้าเพลงออกมาฉ่ำมาก
เออเหมือนเวลาเรา
ฟังมาหลายเพลงแล้วทุกคนต้องชอบ
แต่ของเราด้วยนี่ของเราด้วย
เหมือน
ใช่ของผมก็มีครับในปีหน้าครับผมอาจจะเอาไว้ปล่อยแต่รับรองว่าพอแน่นอน
ก็เลยจะสักหนึ่งท่อนตอนนี้
<laughs>
ฮะ
ก็เลยจะสักหนึ่งท่อน
ไม่อยาก spoil เหมือนกันนะ พอมากทุกคนเป็นเพลงที่เทคนิคในการร้องเยอะมากแต่เพลงนี้เราไม่ได้ปล่อยซิงเกิลแรกใช่ครับผม
แสดงว่าเรียงไว้แล้วว่าซิงเกิล1 2 3
จริงๆก็แอบเรียงไว้ครับผมแต่ยังรู้สึกยังไม่มีเพลงไหนโดนใจจริงๆมันก็มีนั่นแหละแต่
ตัดสินใจได้แล้ว
มันยังไม่100%สำหรับใจเราเรารู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มต้นก้าวแรกมันสำคัญเลยอยากออกให้มันเป็นสไตล์ตัวเองที่สุดอะไรเงี้ย
แต่ได้หรือยังคะเพลงแรกได้หรือยังตัดสินใจได้หรือยัง
อะไรครับ
ยัง
ได้ไหม
ปีหน้าฮะทุกคนรอฟัง
คือจะปล่อย
ฟังเอ๊ะไปก่อนตอนนี้
อ่า
คือจะปล่อยออกมาทีเดียวแบบตู้มหนึ่งเลยเหรอ
ผมอะฮะ
ใช่
หมายถึง
ไม่
ไม่
หนึ่งสอง
ตู้
เปิดทีละเพลง
สามแบบเรียงๆแบบใกล้ๆเลยเลย
แบบเรียงไปเลยเป็นแบบทีเดียวเลย
ของหนูน่าจะเป็นเชิงนั้นครับผมเพราะว่าปีหน้าผมรับรองว่าถ้า ไม่มีอะไรพลาดหนูน่าจะมีคอนเสิร์ตเร็วๆนี้ครับผม
อย่างตัวซีอ่ะ
เพลงของซีจะขมไหม จะขมจะหวานจะเศร้าจะอะไรไหม
ผม เพลงผมเป็นไงอะ
ฟังแล้วขมคือขมขื่นไงพี่ซี
เอาแบบดราม่า
เศร้า
อ่า
โอ้ยผมสไตล์แบบนั้นเลยฮะชอบฟังเพลงเศร้าแต่ไม่อยากเพลงแรกไม่อยากออกเพลงเศร้าอะไรเงี้ย
แล้วประสบการณ์ชีวิตหรือเปล่า
ประสบการณ์ในชีวิต
เราผ่านมาเยอะอะไรอย่างนี้หลายหลายรส
ถ้าให้เขียนทุกคนเศร้าเลยนะ <laughs> เวอร์เวอร์นี่เวอร์
อ่ะพี่ซีคะเนี่ยนอกจากเรื่องเพลงเราก็เห็นบอกว่าเราถอดเสื้อแล้วมั่นใจกว่าใส่เสื้อ
วงเล็บเมื่อก่อนครับถ้าดูในรายการแต่เนี่ยผมรู้สึกว่าผมกลับมาจากเกาหลีมันทำให้ เมื่อคืนเลยไปนอนคิด นี่เราทำอะไรลงไป เรากินเยอะมากแล้วรู้สึกว่ากลับมาเดี๋ยวจะจ้างเทรนเนอร์แล้วครับ
เราส่องกระจกดู body ตัวเองเรารู้สึกไม่มั่นใจแล้วค่ะตอนนี้
เอาจริงก็รู้สึกว่าลดลงครับเพราะว่าถ้าเรามีเวลาออกกำลังกายอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันจะมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ได้สุขภาพด้วย
ได้ชั่งไหมคะว่าแบบน้ำหนักเพิ่มมากี่โลจากที่
ไม่เคยชั่ง
ไม่กล้าช่างด้วยหรือว่าไม่อยาก
ดูพุงอย่างเดียวเวลาเห็นกระจกเงี้ยแล้วก็เอามือถือ
กางเกงแน่นไหมกางเกงแน่นไหม อย่างกางเกงตัวโปรดอะไรเงี้ยมันจะมีความแน่นขึ้นไหม
อะไรนะ
มีกางเกงตัวที่ไว้วัดไซส์ตัวเองว่าแบบไม่ได้แล้ว
กางเกงไม่เคยผมไม่เคยมีกางเกงที่เอาวัดไซส์ตัวเอง
ไม่แบบว่ามันแน่นขึ้นอ่ะ
แต่ถ้ามีสไตลิสต์ที่แบบว่าจัดเสื้อผ้าให้บอกว่าเอ๊ะ
แบบมันแน่นขึ้น
อ้วนบ้างผอมบ้างก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
เราใส่เสื้อผ้าไม่ซ้ำ
แต่มันไม่มีแบบว่าแน่น
ใช่แต่ตอนนี้กินแล้วขึ้นหน้า
เรารู้สึกไหมว่าพอเรากินเยอะแล้วเราเครียดแต่เป็นเพราะว่าเราแบบ
ใช่
ให้แบบสนใจกับตรงนี้มากๆอะไรเงี้ย
หมายถึงกินแล้วเครียดอะฮะ
เพราะว่าเมื่อกี้บอกว่าพอกินเยอะๆกลับมาแล้วรู้สึกว่าแบบไม่ได้แล้วเราจะต้องอะไร
ผมเชื่อว่าน่าจะเกิดกับพี่ๆทุกคน กินแล้วมีความสุขสุดท้ายเราก็จะรู้สึกนิดนึง
อืม
แต่ก็ใครอยาก balance หรือว่าคุมอาหารก็คุมลองดูครับผมแต่เชื่อว่าถ้าใครกินแล้วมีความสุขก็กินเรามีเงินเราก็กินครับ
เห็นพี่ตีบอกว่าถอดเสื้อแล้วแบบเหมือนมีคนมาจ้างไปกินข้าวด้วยไปอะไรอย่างงี้ด้วย
เออมาขอเลี้ยงดูอะไรเงี้ย
มีไอ้นั่นมันมีนานแล้วครับผมมันก็มีบ้างครับผม
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหม
จริงๆเราก็ไม่ได้เข้าดูบ่อยครับ direct message เนี่ยครับผมเราก็ไม่ได้แบบว่าสนใจ
เราตกใจไหมอ่ะแบบทำไมถึงแบบมีอะไรอย่างนี้มาถึงเราได้
ยังไงนะครับ
ตกใจไหมแบบเวลามี message อย่างเงี้ยมาถึงเรา
ตกใจไหม
ทำไมคนแบบมาขอกินข้าว
เออมาขอเลี้ยงดูเราดูเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ผมคิดว่า ถ้ามีแปลว่าเราต้องดูดีระดับหนึ่งแหละ
อ่าคิดบวกคิด
อ่า
ใช่เราต้องมีดูดีระดับหนึ่งแหละเพราะว่าถ้าถามกับเพื่อนในวงการคนอื่นเราก็มีคุยบ้างก็มีบ้าง
บวก
ก็มีคนโดนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
น่าจะเป็นเรื่องปกติครับผม
แล้วตอนนั้นมีเยอะไหมพี่
ไม่เยอะนะผมไม่เยอะหรือว่าผมไม่ได้เข้าดูไม่รู้หรือว่าตอนนี้อาจจะมี
ตอนนี้ก็อาจจะมีต้องกลับไป
เออ ไม่ออกไปดูหรือเปล่า
ดูไหม
ต้องกลับไปดู เยอะฮะ direct message มันเยอะมากแล้วมัน run แบบว่า
เหมือนแท็ก story อะไร
มันไม่เสถียรอะอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยฮะบางคนกลุ่มแฟนคลับก็ลากไปในกลุ่มอะไรเงี้ยเขาคุยอะไรกันก็ไม่รู้แอบกดมาบ้างขำๆ
ไหวไหม
อ่ะเพลงนูนิวที่ผ่านมาเขาก็บอกว่า
เพลงครับผม ติดหู
มีหลายๆท่อนที่เขาบอกว่าเอ๊ะก็น่าจะมาจาก
นะฮะ
เราหรือเปล่า
อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามาจากผมหรือเปล่าแต่ถ้ามาจากผมก็รู้สึกว่าน่ารักครับผมดีมาก
ฟังแล้วรู้สึกไหมพอฟังแล้วนึกถึงตัวเองบ้างไหม
ติดหูใช่ไหมคะ
นึกถึงตัวเอง
ติดหูมากฟังแล้วรู้เลยว่าเป็นเพลงที่ลิปตาแต่งแน่นอนครับผมรู้สึกว่า
มันสไตล์กันสไตล์เพลงมัน
มีหลายท่อนที่รู้สึกว่าเอาไปเป็นมีมได้เอาเป็นแบบว่า เป็นมีมได้หลายหลายท่อน
ติด หูก็แปลว่าเราลองได้แล้วตอนนี้
ยังไม่คล่องนะฮะ
เราเต้นได้เลย
เนี่ยถ้าหนูได้ยินอ่ะเนี่ย
ได้หรือยัง
หนูก็ดูว่าเนี่ยเฮียเราไม่เป็นเลยหมอนอิงเราไม่เป็นเลย
อ่ะเราต้องลองให้ลองโชว์ละจะได้ไม่โดนว่า
<laughs> ไม่ลอง
Challenge ดีกว่า challenge
ไม่ลอง
challenge ได้ไหม
ดีกว่าท่าเต้น
challenge อะไรนะฮะ
challenge ท่าเต้นน้อง
เพราะว่าถ้ามันยาก
challenge ท่าเต้นน้อง
ถ้าร้องไม่ได้ต้องเป็น
เนาะ
challenge ไปเลย
ผมพยายามเต้นด้วยมืออยู่ฮะ
เออ
แล้วจำเนื้อร้องเลยฉันว่ามี something แน่เลย
เนี่ย
ตืด ตืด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 เฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บ
เนี่ยสิ่งที่กำลังอยากจะถามเลยอ่ะ มี something หรือเปล่า something นั้นคืออะไร
มี something หรือเปล่า อ้าวแล้วทุกคนมี something หรือเปล่า
something นั้นคือเราหรือเปล่า
อ่ะยิ้มยิ้ม น่ารักน่ารักเป็นเพลงที่น่ารักมากครับแล้วก็ชอบประโยคนึงอ่ะทรงเนี้ยชอบแน่เลยมันร้องว่าไงนะทุกคนทรงเนี้ย ทรงแบบเนี้ย ลุยเลยอะไรสักอย่างใช่
อ่า ฟังแล้วนึกถึงเราบ้างไหมนึกถึงบ้างไหมนึกถึงตัวเองไหม
ฟังแล้วนึกถึงผมเหรอ <laughs> จริงๆผมก็ฟังมาก่อนหน้าทุกคนเนาะจริงๆก็แบบคิดว่าไม่ได้นึกถึงขนาดนั้นแต่ก็มี
เออ จริงเหรอ
บางอย่างครับผม หนูจะเขียนเพลงหนึ่งเพื่อเฮียเหรอ
เออ
ถ้าหนูเขียนเพลงหนึ่งเพื่อเฮียหนูไม่ปล่อยหรอกให้เฮียฟังคนเดียว
เออเอาแสดงว่าอาจจะมีที่
แสดงว่า มีที่
ฟังคนร้องให้ฟังคนเดียว
โหกรีดบ่อยมากครับช่วงนี้ ฮะ อะไรนะเขาเรียกว่า visual voice
อ่า
เขาจะไปอะไรนะเป็นเหมือนมารีนา เราก็กรีดตามด้วยนะบอกว่าเฮียอย่าทำบ่อยเสียงไม่ค่อยจะดี
อ่า
คนแพ้อากาศบ่อยไง
นี้เราให้ฟัง ไม่ได้บอกให้ฟัง
ฮะ
ได้ฟัง
ถามมาก็ตอบ
ขิงใช่ไหมไม่ได้ขิง
ไม่ได้ขิงเลยมีแต่ขา
เออเดี๋ยวนี้ร้ายเดี๋ยวนี้ร้าย อ่าโอเคเดี๋ยวปีนี้เนอะเรามีแบบ งานจนแบบจนถึงวันสุดท้ายของปีข้ามปีเลย
ใช่ครับผมรู้สึกว่าปีนี้เดี๋ยวงานที่ไอคอนสยามก็เป็น อ้าม <coughs> ครับ ปีนี้ก็มีหลายอย่างครับผมเดี๋ยวก็มีโชว์พิเศษแน่นอนครับ
อ่า เตรียมไว้แล้วใช่ไหมคะเตรียม
เตรียมไว้แล้วครับผมเซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันอยากให้ทุกคนถ้าไม่ได้ไปเขาดาวที่ต่างจังหวัดหรือไปที่ไหนก็มาเจอกันได้กับซีนุนิวครับผมรับรองว่าเจอโชว์สุดพิเศษแน่นอน
ฝากละกันค่ะฝากรอทั้งผลงานเราทั้ง DMD Land เนอะ
อืม
ครับผม
เออเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับผมก่อนอื่นก็ฝาก Flavor Lab ก่อนนะครับผมสยามดิสนะครับชั้น 3 ก็มีร้านอาหารมากมายนะครับผมให้ได้กินนะครับผมก็ช็อปไปแล้วก็กินกินเสร็จแล้วก็ช็อปนะครับผมรับรองว่ารสชาติอร่อยแน่นอนนะครับผมแล้วก็ DMD Land ทุกคนก็เริ่มซ้อมแบบจริงจังขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผมจริงๆมีหลายคิวเลยที่เราจองแบบคิวเต็มวันแบบซ้อมกันแบบกระหน่ำมากก็อยากให้ทุกคนได้ไปครับผมว่าเพราะว่ามันจะมี Gen 3ด้วยซึ่งก็น่าสนใจเหมือนกันจริงๆผมอยากนั่งดูเหมือนกันแต่เรา ชอบแบบความสดใหม่อยากเห็นเด็กการเจริญเติบโตของเด็กอ่ะมันมีความ fresh อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นครั้งแรกของค่ายด้วยครับอยากให้ทุกคนได้ดูกันครับผม
น้องๆเจนสามอ่ะที่ไปสัมภาษณ์มาเขาบอกว่า
ใช่เรียลิตี้ใช่ไหม
เวลาบอกว่าแบบว่าไอดอลในค่ายเป็นใครทุกคนบอกพี่ซีเป็นแบบ80%เลยนะ
80% ครับ
รู้สึกยังไงบ้างเป็นไอดอลน้องๆ
เออเออไอดอลน้องๆเลยนะ
ถ้าถาม รู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจจริงๆบางคนก็คุยเล่นชอบกวนไงผมชอบกวนเด็กเออรู้สึกดีใจถ้าเขามองเห็นเราเป็นไอดอลจริงๆครับผมจริงๆแต่ถ้ามาคุกคีจริงๆอาจจะไม่เห็นเราเป็นไอดอลก็ได้ ฮะแต่ก็ดีใจที่น้องตอบเราหลายคนครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.